สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับหมอดูแองเจล่า เปิดไพ่เปิดดวง by แองเจล่าบาร์บี้ หมอดูเมืองตรังนะคะ วันนี้ เราจะมาเปิดไพ่ดูดวงให้กับคนที่เกิดในราศีธนูค่ะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ดูสิว่าดวงจักรวาลของคนที่เกิดในราศีธนู จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาบ้างนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจ ดูดวงกับหมอดูแองเจล่าสามารถติดต่อ มาทาง Facebook แองเจล่าบาร์บี้ กด inbox เข้ามาได้เลยค่ะ หรือติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี ไลน์ Angela Barbie ติดกันนะคะ เป็นตัวพยัญชนะตัวเล็กนะคะ และ ทางช่องทาง YouTube ค่ะ Angela หกห้าหกห้า WorldClass นะคะ หรือจะเป็นทางโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง ห้า ห้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง ค่ะ คราวนี้เรามาดูกันเลยนะคะว่าใบแรกก็คือแทนตัวของคนที่เกิดราศีธนู คือใบอะไรกันค่ะ ใบแรกที่ได้นะคะก็คือเป็นใบ The Tower ค่ะ ใบ The Tower ก็คือตัวตนของคนที่เกิดในราศีธนูนะคะ หมายถึงอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการทะเลาะวิวาท หรือว่ามีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ คนที่มีชีวิตคู่ก็จะอยู่กันได้ไม่ยืด เพราะว่า The Tower ก็เหมือนกับ มีเรื่องทะเลาะกันถึงขั้นหย่าร้างนะคะ มีเกณฑ์หย่าร้างสูงมากค่ะ อีกเรื่องก็คือเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้แบบไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องระวังนะคะสำหรับตัวของคุณในช่วงระยะเวลาเดือนกันยายนนะคะ สำหรับเรื่องการทำโปรเจกต์ใหญ่ๆก็ขอให้ชะลอการทำหรือริเริ่มงานใหญ่หรือกิจกรรมนี้ซะก่อนนะคะ เพราะว่าอาจจะพังทลายพินาศย่อยยับไปได้ค่ะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงไม่ดีสำหรับคุณนะคะ งดการเดินทางด้วยค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความวุ่นวาย แล้วก็ขอให้อยู่ในความไม่ประมาทนะคะ จงระมัดระวังตัวเองแล้วถึงจะดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ไปวัดทำบุญเพื่อให้สติของคุณได้กลับคืนมานะคะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ ก็คือตำแหน่งเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ หรือคุณกำลังได้รับผลตรงนี้นะคะ ก็คือ เป็นใบหกงานค่ะ หกงาน หกไม้เท้า ไม้เท้าก็คืองานที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นช่วง ช่วงนี้คุณจะได้รับชัยชนะเหนืองานเหนือฝ่ายตรงกันข้ามสามารถคอนโทรลงานเหนือศัตรูคู่แข่งได้เป็นอย่างดีค่ะ หลายๆเรื่องหลายๆเหตุการณ์คุณจะสมหวังนะคะ ถือว่าช่วงนี้จะมีความโชคดีเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ความดีที่เคยสร้างไว้ก็จะหนุนนำให้คุณได้กลับมา ย้อนกลับมามีแต่สิ่งดีๆนะคะ คนที่หยิบไพ่ใบนี้ถ้าเกิดต้องการจะไปสอบแข่งขันก็จะได้คะแนนยอดเยี่ยมค่ะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน โฟกัสในเรื่องการงาน จะบรรลุเป้าหมายเป็นอย่างดีค่ะ ผู้ที่หยิบไพ่ใบนี้ถ้าเกิดทำงานราชการหรือรัฐวิสาหกิจ ก็ถือว่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ทำได้ในระยะยาวค่ะ ใบต่อมานะคะคือตำแหน่งของการงาน ตำแหน่งการงานได้เป็นใบ เจ้าชายของเหรียญค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้งานทำให้คุณได้เงิน แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณสามารถจะทำเงินให้เข้ามาในชีวิตของคุณได้เยอะขึ้นค่ะ สภาวะทางการเงิน การหมุนเวียนเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ และถ้าคุณยิ่งขยันทำมาหากิน รู้จักประหยัดอดออม ก็จะมีความมั่งคั่งเกิดขึ้นได้ในไม่ช้าค่ะ ช่วงนี้ถือว่าคุณปรารถนาสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นนะคะ การเดินทางปลอดภัยค่ะ สุขภาพก็ดีด้วย เงินทองที่ถูกหยิบยืมไปก็จะได้คืนเหมือนกันนะคะ ในตำแหน่งต่อมาเป็นตำแหน่งของการเงินค่ะ การเงินคุณจะได้เป็นใบ The Hangman ค่ะ ก็คือคนกลับหัวหรือคนห้อยหัวนะคะ ในบางสถานการณ์ในบางเคสบางกรณีจะเกิดการสูญเสียแล้วก็ผิดหวังในเรื่องการเงินนะคะ อย่างเช่นอาจจะมีความเจ็บป่วยเกิดขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเอาเงินเนี้ยมาใช้ ทำให้เราต้องเสียสิ่งหนึ่งเพื่อที่จะให้ได้อีกสิ่งหนึ่งกลับคืนมานะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าชีวิตมันก็จะเป็นอย่างนี้ล่ะค่ะ ดีร้ายมันก็จะปะปนกันไป หมั่นทำบุญหรือให้ทานกับคนยากคนจนนะคะ เพื่อพลิกเอาโอกาสที่ดีของคุณกลับคืนมาค่ะ ในตำแหน่งต่อมาเป็นตำแหน่งของความรักค่ะ ความรักของคุณได้เป็นใบ Justice เป็นใบตาชั่งนะคะ ซึ่งกำลังชั่งความดีความชั่วหรือสิ่งดีๆที่คุณได้สร้างได้กระทำมานะคะ ความรักของคุณจะเจอกับคนที่มีความยุติธรรม มีความถูกต้องในจิตใจนะคะ มีคุณธรรมในจิตใจ ทำให้รู้สึกสบายใจ แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักนะคะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ เป็นตำแหน่งของสุขภาพ คนราศีธนูสำหรับเดือนกันยายน หกสี่ นี้ คุณจะได้ใบสามถ้วยค่ะ ก็คือการเฉลิมฉลองในด้านความรัก ไม่มีปัญหาสำหรับการเจ็บไข้ไม่สบายนะคะ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้จะเป็นช่วงโอกาสดีๆของการเฉลิมฉลองมากกว่าค่ะ ในตำแหน่งต่อมาก็คือตำแหน่งศัตรูค่ะ ตำแหน่งศัตรูได้เป็นใบ One of Cup หมายความว่าเป็นหนึ่งถ้วยหมายถึงการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะ ศัตรูไม่มีอิทธิพลอะไรกับคุณนะคะ ทุกอย่างเป็นไปด้วยความรัก แล้วก็การเริ่มต้นอะไรดีๆค่ะ ในตำแหน่งต่อมาก็คือตำแหน่งของคนรอบข้างนะคะ ญาติพี่น้องคนสนิทคนใกล้ชิดหรือเพื่อนร่วมงานรวมทั้งคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เป็นใบ Hermit ค่ะ หมายถึงนักบวชฤาษีหรือคนที่ปฏิบัติธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เพื่อนๆหรือคนรอบข้างของคุณก็อยู่ในสภาวะของการปฏิบัติธรรม การมีชีวิตอยู่อย่างเรียบง่ายสบายๆไม่หวือหวานะคะ อาจจะเป็นช่วงของโควิดก็ได้ก็เลยทุกคนก็อาจจะไม่มี activity ในการทำกิจกรรมใดๆนะคะ ในตำแหน่งต่อมาก็คือตำแหน่งของการความปรารถนาของคนที่เกิดในราศีธนูค่ะ ได้เป็นใบราชินีของดาบค่ะ Queen of Swords นะคะ ราชินีของดาบ อาจจะต้องต่อสู้ดิ้นรน เพื่อจะให้ได้สิ่งที่ปรารถนานะคะ ไม่ได้อะไรมาง่ายๆเลยค่ะ ใบราชินีดาบ ผู้หญิงที่มีความเด็ดเดี่ยวคนนี้ คือผู้หญิงที่ทำทุกอย่างเพื่อจะให้ได้รับชัยชนะจากการกระทำของเธอนะคะ ก็หมายความว่าชีวิตของคุณก็อยู่ประมาณนี้ละค่ะ สู้ดิ้นรนเพื่อให้ทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตสำเร็จนะคะ และคำตอบของใบนี้ก็คือ เธอจะได้รับชัยชนะค่ะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ เป็นตำแหน่งของโชคลาภค่ะ โชคลาภเป็นใบ The Devil หรือใบปีศาจ รัก โลภ โกรธ หลง โมหะโทสะ กามราคะนะคะ ทุกๆอย่างอยู่ที่ใบปีศาจนะคะ ปีศาจจะครอบงำจิตใจทุกคน ปีศาจจะไม่มีวันหลุดออกมาจากใจของทุกคน ทุกคนมีความรักโลภโกรธหลงด้วยกันทั้งสิ้นค่ะ ไม่มีใครหลุดพ้นนะคะ เรื่องนี้ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์โลก มนุษย์โลกนะคะ ขอแนะนำสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ช่วงนี้จะไม่มีโอกาสจะได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นใบปีศาจ มันเป็นใบราหู มันจะกลืนกินเงินทองแล้วก็โชคดีของคุณไปนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ โชคลาภไม่มีค่ะ ใบถัดมานะคะก็คือใบสรุปของกงล้อจักรวาลของคนที่เกิดในราศีธนูค่ะ คือใบเจ้าชายของการงานค่ะ หมายความรวมไปเลยนะคะว่าช่วงนี้คนที่เกิดในราศีธนู งานจะโฟกัสได้ดีค่ะ การงานของคุณจะเป็นการงานที่ประสบความสำเร็จค่ะ การเงินก็ตามมาค่ะ มีเพื่อนร่วมงานที่ดีรวมถึงมีศักยภาพในการทำงานที่ดีในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีบริวารที่ซื่อสัตย์กับคุณ คอยเคียงข้างคุณในทุกสถานการณ์นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าชีวิตของคุณจะเลวร้ายนะคะ ถึงการงานของคุณจะสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับคุณเป็นกอบเป็นกำค่ะ ใบตำแหน่งต่อมาก็คืออนาคตนะคะ ใบอนาคตก็คือใบห้าเหรียญค่ะ ห้าเหรียญก็คือการเจ๊งเงิน การหมดเงิน การความทุกข์ ความเศร้า ความเครียดกับเรื่องการหมดเงินนะคะ ให้ระวังให้ดีนะคะ การใช้จ่ายที่ ฟุ่มเฟือย สุรุ่ยสุร่าย การใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ต้องเซฟบัญชี การใช้จ่ายให้ดีนะคะ เพราะคุณอาจจะเจอกับ การเจ๊งเงินได้ค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับการ ทำนายดวงชะตากงล้อจักรวาลของคนที่เกิดในราศีธนูประจำเดือนกันยายน หกสี่ นะคะ สำหรับผู้ที่สนใจจะดูดวงอย่างละเอียดกับหมอดูแองเจล่าสามารถติดต่อได้ทาง Facebook Angela Barbie หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า ห้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง ได้ค่ะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Angela หกห้าหกห้า WorldClass ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ